สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันอาทิตย์ที่ สิบหก นะฮะ ก็ผ่านกันไปครึ่งเดือนนะครับสำหรับมกราในปีใหม่ของเรานะครับ ตลาดก็ค่อนข้างแข็งแกร่งดีนะครับ เริ่มอัปเดตตลาดกันเลยนะครับ เซ็ตโอเค แข็งแกร่งดีนะฮะ ลงมาที่แนวรับ หนึ่งหกห้าศูนย์ แล้วก็ rebound ขึ้นไปได้นะครับ นะครับ แต่ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ปิดไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะลงมาปิด gap ปิด gap แถวๆนี้ หนึ่งหกหกเจ็ด นะฮะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะลงมา test หนึ่งหกห้าศูนย์ อีกรอบนะครับ มีมีโอกาสจริงๆเลยตรงนี้นะฮะ ถ้าปิดแบบนี้ ก็อาจจะยังไม่ได้เป็นแรลลี่นะครับ อาจจะเป็น sideway ข้างบนก่อนนะครับ sideway sideway ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วขึ้น หรือ sideway ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วลงนะครับ หรือ sideway ออกไปยาวๆแล้วค่อยขึ้น เป็นไปได้หมดนะครับ นะครับ ก็เรื่องการเดาดัชนีเนี่ย คือผมก็เดาไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับ เอาจริงๆ แต่ว่าแนวรับสำคัญคือ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับ อย่าหลุด ไม่งั้นภาพ ภาพมันจะเปลี่ยนเลยนะครับ กับภาพที่มันจะเป็นแรลลี่ขึ้นไป มันจะกลายเป็นกรอบ sideway ใหญ่อีกรอบหนึ่งนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่พูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็จะกลายเป็นเหมือนเป็น false break ลงมาเป็นอยู่ในกรอบกรอบนี้ sideway ออกมา หรือจะ sideway down ก็ได้ หรือจะลงมี new low ก็ก็เป็นไปได้นะครับอ่าภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ เอาเอาสรุปง่ายๆคือเอา หนึ่งหกห้าศูนย์ เป็นแนวรับสำคัญสำหรับตัวดัชนีนะครับนะครับ แต่ในส่วนของพอร์ตการลงทุนเนี่ยเราก็ต้องไปโฟกัสที่หุ้นรายตัวที่เราเลือกเทรดกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนเดิมนะฮะ พูดเหมือนเดิม เพราะว่าก็ต้องทำแบบนั้นจริงๆนะครับ เพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยที่เลือกกันไปหรือว่าเราเลือกหุ้นที่มันแข็งแกร่งกว่าตลาดแล้วเนี่ย มันแทบจะบางทีก็แทบจะไม่ได้อิงดัชนีเลย มันอาจจะดิงอิงในระยะสั้นเวลาที่แบบ เอ่อ index มันย่อลงมาแรงๆ อย่างช่วงนี้ ช่วงนี้ หุ้นที่เราเลือกก็อาจจะมีย่อได้ แต่พอมันเด้งปุ๊บ มันเด้งปุ๊บ มันก็ new high new high เวลามัน sideway ออกข้าง หรือหุ้นพวกนี้มันก็ new high บ้าง ย่อบ้าง new high ไปเรื่อยๆ นะฮะ โอเค สัปดาห์ที่ผ่านมากลุ่มที่แข็งแกร่งขึ้นมาก็จะมีพวกกลุ่มเหล็กนะครับ กลุ่ม Petro แล้วก็ Media เอ่อ แล้วก็กลุ่ม Finance อันนี้แน่นอนน่าจะเห็นกันอยู่แล้ว พวก เอ่อ โบรกเกอร์ บริษัทหลักทรัพย์เนี่ย ค่อนข้างแรงกันมาก ยิ่งวันสุดท้ายวันศุกร์ที่ผ่านมาแรงมากๆนะฮะ โอเค กลุ่มเหล็กที่ยังแข็งแรงดีอยู่ที่เห็นก็คือจะมี CEN แต่ CEN จริงๆแล้วจุดเข้านะครับ ที่เคยให้ไว้มันคือตั้งแต่แถวนี้แล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้ควรจะยังควรจะมีตั้งนานแล้วแหละ นะครับ แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นมา แต่ว่าให้เข้าตรงนี้ก็ยังไม่ใช่จุดเข้านะครับ จุดเข้ามันควรจะเป็นจุดเมื่อเวลามันทำฐานนะครับ ฐานอย่างเช่นตรงนี้ แล้วถ้าเข้าก็คือเบรกขึ้นมา หรือเข้าตั้งแต่ตรงฐาน ก็ได้นะครับ เพื่อรอ หรือถ้าจะเป็นกลุ่ม Petro เคมีก็จะมี เอ่อ ถ้านอก นอกจากตัวหลักๆ อย่าง ไอ วี แอล นะ มันก็จะมีตัว uac อ่า uac ก็ค่อนข้างสวยนะครับ ขึ้นมาแรงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้กำลังพักฐานอยู่นะฮะ ก็รอหาจังหวะดูนะครับ ซื้อตามแนวรับเอา อย่างนี้ อย่างนี้ อ่า เราก็ทำโซนแนวรับแล้วกัน เป็นโซนๆไป ก็โอเค ถ้าแตะเข้ามาในโซนระหว่างกรอบเขียวสองกรอบนี้เราก็ซื้อนะครับ นะครับ อย่าไป อย่าไปซีเรียสราคาที่แบบฉันต้องซื้อราคานี้เป๊ะๆนะครับ แนวต้านแนวรับ แนวขายแนวซื้อมันคือเป็นโซน โซนราคานะฮะ ไม่ใช่จุดใดจุดหนึ่ง เราไม่ เราไม่รู้หรอกว่าตรงมันจะรับตรงไหนมันจะรับอยู่นะ ณ ราคาไหน นะครับ แต่รู้ว่าเป็นโซน โอเค เราก็ทยอยซื้อได้ แบ่งไม้ซื้อก็ได้นะครับ เราก็ตั้ง ตั้งรับไม้แรกสักหกบาทสิบ หกบาทห้าตังค์ ลงมาห้าบาทเก้าสิบ อืม เราอาจจะซื้อแบบนี้ก็ได้ แล้วถ้ามันลงมาได้รับไม่หมดก็ไม่เป็นไร ก็กลุ่ม Petro Petro ก็จะมีตัว จี จี ซี จี จี โอ จี จี ซี ฉีกเส้น moving ขึ้น moving average <coughs> มาค่อนข้างเยอะ ไม่เป็นไรก็รอ รอให้มันทำฐานก่อนนะครับ ไอ วี แอล อ่า นี่ตัวนำอยู่แล้ว ไอ วี แอล ก็กำลังเทสแนวต้านอยู่นะครับ นะครับ ก็ลองรอดู แต่ว่า ถ้าเทียบความแรงแล้วเราก็เล่นหุ้นตัวเล็กก็น่าจะแรงกว่า อย่างพวก uac เมื่อสักครู่ เพราะว่าถ้ากลุ่ม Petro มันจะมาแต่มันก็มาหมดนะครับ มาเกือบหมด โอเค ต่อไปกลุ่ม Insurance ที่ ให้กันไว้ก็คือ Bla โอเค ก็ยังรันต่อไปนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรตัวนี้แข็งแกร่ง <coughs> สำหรับสัปดาห์นี้ที่มาเพิ่มก็จะมีกลุ่ม Media ครับ Media อืม จะเห็นว่ากลุ่ม Media นี้คือเป็นกราฟ กราฟราย sector ไปเลยนะครับ ก็ new high เรียบร้อยแข็งแกร่งดีมากๆนะครับ ถ้าเราแตกมาดูรายตัวในกลุ่มนี้ สัญญาณดีๆ สวยๆ ก็จะมี planb เอ่อ คงเปิดเหมือนเดิมครับ เปิดกราฟให้ดูไม่ไม่ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวไปดูในคอมเมนต์กันนะครับ ไม่งั้นคลิปจะยาวมากนะฮะ planb โอเค new high มาเรียบร้อยนะครับ ตั้งตัวเป็นเทรนขาขึ้น ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกรอบ sideway นะครับ ตั้งแต่ช่วงไหนช่วง เอ่อ เดือนพฤษภา ปี สองพันยี่สิบ นะครับ จน สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้ ปีกว่าแล้ว กว่าปีครึ่งนะครับ ที่ sideway กันมา ตรงนี้ก็หลุดมาเรียบร้อยนะครับ ก็ขอให้เป็นเทรนขาขึ้นจริงๆแล้วกันนะครับ ก็มีจุดแนวรับก็ดูเลยฮะ ตามเส้น moving average หรือว่าแนวต้าน แนวต้านเก่า โซนแถวๆเจ็ดบาทกว่า เจ็ดบาทปลายๆ แปดบาทต้นๆนะฮะ ซื้อได้ <coughs> maco โอเค maco maco ก็แนวรับแถวนี้แล้วกันนะฮะ แถวเก้าบาท เอ้ย เก้าสิบตังค์ แถวเก้าสิบตังค์ aqua aqua ก็จะมีแนวรับแถวแถวหกสิบตังค์ แถวแถวนี้แล้วกันนะครับ โอเค แถวแถวหกห้า จริงๆก็เนาะ แต่ถ้าบางทีมันจะวิ่ง มันจะแข็งแกร่ง มันก็วิ่งรัวๆขึ้นไปเลยนะครับ มันก็คงไม่ย่อเยอะ ช่วงนี้ผมกลัวหุ้นที่ย่อเยอะมากกว่าที่ไม่ย่อนะ อย่างเงี้ยไม่ย่ออย่างเงี้ยดี ไอ้พวกย่อเยอะๆให้คนมาเก็บเนี่ยไม่ ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ที เค เอส โอเค ที เค เอส ก็ยังไปต่อนะครับ หลังจากเบรกขึ้นมาเรียบร้อย สะสมสะสมไปต่อ ตัวนี้ก็สวย แล้วก็กลุ่มหลักทรัพย์ส่วนใหญ่ก็มันก็เลยจุดเข้ามาแล้วนะฮะ อย่าง cgh นะครับ ที่ให้ไว้หลายสัปดาห์แล้วมันก็ค่อนข้างชันนะฮะ ปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สัปดาห์วันศุกร์ที่ผ่านมาขึ้นมาทั้งสองบาทสามสิบ กลับมาปิดสองบาท ปิดไม่ดีเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เอ่อกลุ่มหลักทรัพย์ ถ้าคิดว่าจะไปต่อก็ อย่าเพิ่งเข้ารอทำฐานก่อนนะครับ รอให้มัน sideway สักนิด เราค่อยหาจุดซื้อใหม่นะครับสำหรับตอนนี้มันยังชันๆอยู่เนี่ยไม่ต้องเข้า เข้าแล้วเอ่อ risk reward มันไม่คุ้มอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย Globex เนี่ยก็ ceiling แต่ว่าก็ปิดลงมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ก็ชัน ชันมากๆ ชันมากๆนะครับ ก็รอดูให้มันทำฐานก่อน ให้เราเห็นก่อน ส่วน Finance ตัวนี้ก็ยังดูโอเคนะ เริ่ม เริ่มกำลังสร้างฐานอยู่นะครับ กำลังสร้างฐานอยู่ รอดู นะครับ หรือว่า ดูก่อนดีกว่า น่าจะทำฐานต่อนะฮะ ยังไม่ใช่แค่นี้นะครับ อาจจะเป็นไซด์เวย์ก่อน อืม ให้มีเป็นฐานอย่างนี้ นะครับ เราค่อยหาจังหวะบีบตัวแล้วค่อยเข้า ส่วนกลุ่มแบงก์ก็จะมีสองตัวนะครับ ที่จะแนะนำตอนนี้ก็คือเหมือนเดิมก็คือ ttb ttb กับ tcap ค่อนข้างจะแรงแล้วก็แข็งแกร่งกว่าตัวอื่น ส่วนกลุ่ม Ict inet inet คงชันเกินไปแล้ว นะครับ หลังจากที่ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เปิดแก็บไม่มีโอกาสให้เข้าเลยนะครับ แล้วก็ชันต่อเนื่อง ก็ข้ามไปนะครับ ตัวนี้ถ้าใครเข้าไม่ทัน <coughs> ส่วนกลุ่มพลังงานนะฮะ กับกลุ่มพลังงาน ก็มีสวยๆหลายตัว มีตัวใหญ่ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่นี้ อ่า โอเค อย่างกราฟก็เหมือนเดิม เหมือนจะชันนะครับ เหมือนจะชัน ชันไปหน่อย ก็รอรับแถวแนวรับแล้วกัน แถว สี่สิบเจ็ด บาท บวกลบ กันกุลก็น่าสนใจ นะครับ กันกุลก็ยืนบริเวณ เอ่อ ไฮ ไฮเดิมก็วางแนวรับใกล้ๆเลยแล้วกันนะฮะ แถวๆแบบ ห้าบาทหกสิบห้า ตังค์ เราเข้าแถวนี้ก็คือ stop loss สิบ ตังค์ อ่าตัวนี้ก็ทำฐานเรียบร้อยแล้วเพิ่งเบรกออกมานะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ อืม อาจจะดูว่ามันขึ้นมาเยอะนะครับ แต่ว่าก็ สำหรับตลาดช่วงนี้ผมมองว่ามันมันมันมีแรงเก็งกำไรค่อนข้างเยอะ นะครับ คือถ้าเกิดเจอหุ้นเบรกอย่างนี้สามารถ follow ได้นะครับ แต่ก็เหมือนเดิมเวลาเรา follow ยังไงก็ต้องมีจุด stop loss นะครับ ก็วางไว้แถวๆสองบาทยี่สิบสองก็ได้ กลุ่ม Auto กลุ่ม Auto จะเอ่อตัวเดิมนะครับ ยังเป็นตัวสมบูรณ์ Advance ก็ขึ้นไปได้แหละ โอเค เบรกเรียบร้อยนะครับ ก็ follow buy กันไปเรียบร้อยแล้วตัวนี้ใช่ไหมครับ Property จะไม่ค่อยมีนะ Property ที่เห็นเข้าตามีตัวเดียวเป็น จริงๆมันก็วิ่งอยู่หลายตัวนะ อืม แต่มีตัวเนี้ยเห็นค่อนข้างแข็งแกร่งดี นะครับสะบัดลงมาสะบัดค่อนข้างแรง แล้วกลับมายืนได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะฮะอาจจะเล่น pattern นี้ ส่วนกลุ่ม เทคโนโลยีก็จะมี iig iig นี่รู้สึกว่าปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ยังพอได้อยู่นะครับ ยังไม่ได้เสียทรงอะไรเยอะ นะครับ แค่เบรกขึ้นไปแล้วก็ปุ๊บอาจจะเข้าสู่โซนที่ค่อนข้างผันผวนสูงมากขึ้น นะครับ เพราะหลังจากเบรกมาตรงนี้ มันก็โอเคล้อเส้นนี้มาตลอดนะครับ อ่านี่เริ่มหลุดละ เริ่มหลุดละ อาจจะเข้าโซนที่ผันผวนเยอะหน่อยนะครับ จริงๆตัวนี้ซื้อได้นะ ถ้าใครยังไม่มีถ้ามีแล้วก็คือถือได้ยังไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังมีโซนแนวรับก็คือยังเป็นจริงๆตรงนี้มันอยู่แถวแนวรับแหละ อืม โซนแนวรับนะครับ stop loss ก็ตรงนี้เลย สี่สิบห้า sict sict โอเค ค่อนข้างแรงดีนะครับ หลังจากที่เบรกตรงนี้ขึ้นมาสวยๆ ตรงนี้ตอนนี้ก็ถือฮะถือก็ต้องใครใครถือมาได้ก็รับความผันผวนหน่อยนะครับ ในอนาคตตรงนี้เดี๋ยวพอมันจะเริ่ม sideway มันก็จะเริ่มแบบมีการทุบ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  อืม หรือใครรับไม่ได้ก็ทยอยขายออกมาบางส่วน ระหว่างที่มันยังชันๆเนี่ยแหละ นะครับ เพื่อเพื่อเหมือนเป็นเอาให้เราสบายใจอะ ถือมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ้ยกลัวแบบเฮ้ยมันตึงมากกลัวย่อลงมาแล้วแบบสมมติ สมมติวิ่งขึ้นมา เออกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม อ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ย่อลงมาเหลือกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ทำใจไม่ได้ ตรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขายไปก่อนเลย ไม่ได้ขายทั้งหมดนะ หมายถึงแบบขายแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ของที่ซื้อมา ขาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ขาย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่ จริตของแต่ละคน แล้วแต่ความสามารถในการ รับความผันผวนในการสวิงของเงินในพอร์ตแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ ต้องค่อยๆฝึกตรงนี้ ส่วนกลุ่มอื่นๆก็จะมี เอ่อ มี มีโลจิสติกนะ นะ อ่า ตัวนี้ก็ยังโอเคนะครับ เหมือนกำลังจะทำฐานอยู่ ก็ถ้าคิดว่าเงินเฟ้อยังมาโลจิสติก พวก commodity หุ้น cycle ยังวิ่ง ก็ตัวนี้รอซื้อแถวแถวแนวรับของฐาน ครับ แล้วก็กลุ่มอุปกรณ์ เอ่อ คอมพิวเตอร์ก็ดูว่ายัง ยังมาอยู่นะ นะครับ อย่าง ไอ ที อย่างเงี้ย มันตอนแรกมันชันไง ตอนนี้มันเริ่มทำฐานแล้วนะครับ เริ่มทำฐานตรงนี้ ตรงนี้ก็ลองหา หาแนวรับดูนะฮะ ตอนนี้มันก็อาจจะทำทรงแบบอย่างเงี้ย ไซด์เวย์ออกก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เวลาจะซื้อเราก็หากรอบมันแล้วก็ซื้อตามโซนล่างของฐานนะฮะ อย่างเช่น อันนี้กรอบมันอยู่ตรงนี้นะครับ กรอบมันอยู่แถวนี้ โซนล่างก็คือแถวนี้ ก็จับจังหวะซื้อโซนล่างเอา นะครับ มันจะได้ไม่กดดันเวลา สมมุติถ้าเกิดเราซื้อในกรอบไปไล่ไปไล่ข้างบนเนี่ย เวลามัน เวลามันทำฐานมันโยกมาโซนล่างเราจะรู้สึกกดดัน แล้วก็ เอ่อ ขาดทุนไปเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดเราซื้อโซนข้างล่างไว้ก็ปลอดภัย เอ่อ ไม่ใช่ปลอดภัยดิ ก็คือเวลามันดอดาวลงมาแล้วเนี่ย มันจะลงได้อีกไม่เยอะ แล้วเราก็จะไม่ต้องรับดอดาวเยอะๆนะครับ ก็ลองดู มีตัวไหนอีก sis sis โอเค ตัวนี้ย่อลงมานะครับ หลังจากที่ เบรกแนวต้าน อ่ะ โซนแนวต้านแถวนี้ก็ย่อลงมานะครับ คือผมมองว่าระยะยาว ไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างเป็น megatrend อะ ตัวพวก เอ่อ อุปกรณ์ ไอ ที นะฮะ อย่างตัวนี้ผันผวนเยอะหน่อย ผันผวนเยอะหน่อย แต่ ยังสามารถซื้อตามแนวรับได้ ตัวนี้ เนี่ยอย่างเงี้ยก็แข็งแกร่งนะ เห็นไหมมันตบ ใคร ใครแบบเอาโลเป็น เป็นจุด stop loss อย่างเงี้ย อ่ะ ใครมอง อ่ะ ตรงนี้โลจุด stop loss หลุดทีปุ๊บมันรีบกลับเข้ามาเลย อย่างเงี้ยเป็นสัญญาณที่ดีฮะ ตบหลุดรีบกลับเข้ามา ก็ลองพิจารณาดู svoa โอเค ก็อ่าตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เบรกซื้อเสร็จ ซื้อเสร็จเรียบร้อยก็ตอนนี้ Let Profit Run ครับ com7 com7 ตอนนี้เหมือนทำตัวเป็นแบบ sideway up อะฮะ คือเบรกขึ้นไปแล้วคือไม่ได้วิ่งแบบเป็นขาแบบสวยๆแบบนี้ เป็นแนวแบบโอเควิ่งแบบฟันปลาหน่อยสลับหน่อยนะครับ ก็คือเตะคนออกตลอดทางนะฮะ แต่ว่าระยะยาวผมก็มองว่ายังยังโอเคอยู่ ยังโอเคอยู่ แต่ก็ให้แนวรับ แถวๆนี้ไว้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเทรนด์ทุกอย่างยังดีไม่ควรหลุด เจ็ดสิบหก บาทกว่าๆแถวๆนี้ก็ได้นะแถวเส้นเขียว เจ็ดหกจุดเจ็ดห้า นะครับ ถ้าทุกอย่างยังดีอยู่ แต่ถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็ก็ bye bye ครับ stop loss ก่อนดีกว่านะฮะ <coughs> เพราะว่าราคามันก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้ถูก มันก็นำพื้นฐานมาพอสมควรนะครับ มันอาจจะวิ่งโอเคจบรอบ take profit กลับเข้าพื้นฐาน หรือว่าตลาดเริ่ม เอ่อ เริ่มเป็น bear ตลาดรวมมันเริ่ม bearish ขึ้นมารายตัวพวกนี้มันก็พักได้ ถึงแม้ว่าธุรกิจมันยังดีอยู่โอเค มีตัวไหนอีกไหม นึกไม่ออกละส่วนตัวเรือผม <coughs> เรือมองว่าปีนี้ก็ยังน่าสนใจนะ น่าสนใจ พยายามถ้าดูถ้าจะรับเรือใครอยากเล่นเรือก็เทรดตามแนวรับนะครับ เหมือนเดิมราคาเรือก็ยังดูไม่จบรอบนะ ก็ยังไปต่อได้นะ แต่ว่าผันผวนค่อนข้างสูงนะครับ ผันผวนค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเทรดหุ้นเรือคงต้องรับดอดาวได้ค่อนข้างสูงนะฮะ อ่ะ อย่างตอนนี้ก็ให้เป็นแนวรับแถวๆ สี่สิบแปด บาทแล้วกันนะครับ สี่สิบแปด บาท รับ แล้วก็ถ้าหลุดเราก็ออกมาก่อนนะครับ ถ้ากลับมายืนเหนือ สี่สิบแปด แล้วกลับเข้ามานะครับเพราะว่าจากตรงจุด หกสิบ เกือบ เจ็ดสิบ บาทเนี่ย ย่อมายัน สามสิบเจ็ด บาท น่าจะนะครับ น่าจะขายกันไปเยอะมากๆแล้ว จากจุดนั้นถึงจุดนี้นะครับ อืม ถ้าคนมองว่าหมด cycle ยังไงก็ต้องขายนะครับ เพราะว่าเวลาเรือเวลาหมด cycle ทีโดยธรรมชาติของ เอ่อ ธุรกิจนะครับ มันก็จะลงทีติดดอยกันได้แบบ สิบ ปี ห้า ปี สิบ ปีคือเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะฉะนั้นใครติดดอยแถวนี้มาโซนนี้ไม่ ไม่ ไม่ ไม่น่าจะมีเหลือนะครับ นะครับ หุ้นก็น่าจะเข้ามือคนอื่นไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันน่าจะยังไม่จบนะฮะ ไซเคิล แต่ตรงนี้อาจจะยังเป็นทำตัวเป็น sideway ไปก่อนนะครับ อาจจะ sideway นะฮะ อาจจะ แล้วค่อยบีบแล้วค่อยขึ้นขาใหม่นะครับ ส่วนตรงนี้ความผันผวนระดับไหนอันเนี้ยไม่ ไม่ ไม่ทราบจริงๆ แต่ผันผวนแน่นอนนะครับ โอเค ก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็อัปเดตกันเท่านี้นะครับ เหมือนเดิมก็เดี๋ยวจะแปะหุ้นที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ลองไปคัดเลือกพิจารณาวางแผนเทรดกันดูนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ